นักล่าเครื่องราง ตอนที่ 1 ฉันมาถึงแล้วสินะ ที่นี่น่ะ ที่มีอัญมณีทั้งหกอยู่ หกหรือเปล่า น่าจะหกแหละ โอเค ฉันมาถึงแล้วสินะ แต่ฉันจะออกไปยังไงเนี่ย เฮ้ย ดูสิว่ามีใครมา เฮ้ย ใครวะนั่นไอ้หมอนี่ มาตรงนี้ได้ไง กล้ามาแหย่จมูกเสือเลยงั้นหรือ อ่าฮะ แกไม่ได้ตายดีแน่ไอ้เนาะ <laughs> จะฆ่าแกแล้วนี่แหละ เออ ใจเย็นเพื่อน เราต้องวางแผนก่อน ดูท่าเจ้าหมอนี่จะไม่ธรรมดาสักเท่าไหร่นะ เฮ้ย ไอ้หมอนี่มันโจมตีได้เหรอ ต้นไม้อะไรเนี่ยโจมตีได้ด้วย เฮ้ๆ จะฆ่าแก จะมาเอาอัญมณีแต่ฉันไม่มีทางให้หรอก ได้ ถ้าแกให้ฉันแล้วก็ เดี๋ยวจะเจอนี่เลย เครื่องรางของฉัน หมัดแห่งความโกรธ ย่า เฮ้ย ล้าวเลยเรา ว้าว ฉันได้อัญมณีมาแล้วสินะ อัญมณีทั้งหก เออ อะไรเนี่ย ไอ้เจ้าหมอนี่ อะไรวะ งง ไม่รู้เรื่อง นี่ ดูท่าจะไม่ธรรมดาเฮ้หมอนี่ ไอ้ ไม่ไหวแล้วนะ ไอ้ ใจเย็นดิเพื่อน ใจเย็น หือ ไปดีกว่า เฮ้ย ดูสิใครมา ฮิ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  ปล้นสักหน่อยละกัน ส่งเงินมา เอ้ย ไม่ใช่สิ ก็เงินหรือของมีค่ามาเถอะ ถ้าแกอยากตายนะ ฉันรู้ที่นี่มาก่อนแก ฉันสามารถพาแกออกจากที่นี่ได้ด้วยนะ ส่งเงินของมีค่ามาก่อนสิ เพื่อข้อแลกเปลี่ยน อะไรของมันวะ เฮ้ย เดี๋ยวแกเจอนี่ อัญมณีแห่งน้ำแข็ง ถึงแม้ฉันจะไม่ได้มาจากต้นไม้ แต่ฉันได้มาตั้งนานแล้วล่ะนะ พ่อฉันให้มา นี่ จัดการเลยโกเลมน้ำแข็ง โอ้ พระเจ้าช่วย จะเป็นอะไรเนี่ย แกตายซะ เออ นี่สินะที่เขาเรียกว่าชนแล้วหนี แต่นี้ต่อยแล้วหนี เออ